ประเทศไทยเจ้าภาพจัดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศเป็นครั้งแรก ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 21 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคมนี้ ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร โดยมีเยาวชนจาก 50 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมแข่งขัน และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านภูมิศาสตร์ การแข่งขันครั้งนี้ มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สอวน.มอบหมายให้ ศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิก สอวน.จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายใต้การดำเนินงานของคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุครบ 70 พรรษา ผู้ทรงริเริ่มภูมิศาสตร์โอลิมปิกในประเทศไทยให้ไปสู่ระดับสากล
ให้อาจารย์จรัสช่วยพูดถึงความสำคัญของการเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศเป็นครั้งแรกของประเทศไทยค่ะ
การที่เรามีมูลนิธิสอวน มีวัตถุประสงค์อยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งคือการที่จะจัดนักเรียนไปแข่งขันระดับนานาชาติ เพื่อจะให้โอกาสกับเยาวชนไทย ขณะเดียวกันเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือการยกมาตรฐานการศึกษาในประเทศไทยให้มีคุณภาพทัดเทียมกับนานาประเทศนั้นสำหรับครั้งนี้เนี่ยมีความหมายเป็นพิเศษสองสามอย่าง อย่างหนึ่งคือสาขาวิชาภูมิศาสตร์ ซึ่งกลายเป็นสาขาที่มีความสำคัญ เพราะว่าในการดำเนินการต่างๆเนี่ยจะไม่สามารถดำเนินการด้วยสิ่งที่เหมือนกันทั่วทั้งประเทศ เพราะมันมีความแตกต่างในพื้นที่นั้นการพัฒนาก็ดี การแก้ปัญหาก็ดี ก็จะเปลี่ยนไปตามพื้นที่ อันนี้เป็นความสำคัญของวิชาภูมิศาสตร์ ซึ่งเราจำเป็นต้องมีคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็คนที่เป็นเยาวชน ควรจะมีความรู้ที่กว้างพอ แล้วก็ให้เข้าใจเรื่องของภูมิศาสตร์ ซึ่งมีทั้งด้านของภูมิศาสตร์ทางกายภาพอย่างที่เราเคยรู้จักกัน แต่มีภูมิศาสตร์ทางด้านมนุษย์ ภูมิศาสตร์ทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วขณะนี้นี่มีเทคโนโลยีต่างๆ หลายคนได้ยินเรื่องของไฟป่าก็เห็นชัดว่ามันก็เป็นภูมิศาสตร์อย่างหนึ่ง แล้วขณะนี้เนี่ยมีดาวเทียมเข้ามาดูว่ามีใครจุดไฟที่ตรงไหนบ้าง ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญ เพราะฉะนั้นฐานของวิชานี้นี่มีความสำคัญ แล้วก็การที่เราได้รับ มอบหมายให้จัดการแข่งขันระดับนานาชาติ ก็เป็นเครื่องแสดงว่าเรา มีศักยภาพอยู่ในระดับหนึ่ง ก็เป็นหน้าที่ที่น่ายินดีครับ
ค่ะเดี๋ยวคำถามต่อไปเชิญอาจารย์ผ่องศรีนะคะจะเป็นเกี่ยวกับบทบาทของมูลนิธิค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถามเลยนะคะบทบาทของมูลนิธิสอวนและการสนับสนุนการแข่งขันภูมิศาสตร์ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มูลนิธิใช่ไหมคะ
ค่ะมูลนิธิสอวนค่ะ
ก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เย็นใจ ซึ่งรับสนองพระราชดำริจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ หลังจากที่ท่านเสด็จกลับจากเยอรมนี แล้วก็มาตั้งทีมงานเพื่อดำเนินการตรงนี้เนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณท่านหมอจรัสด้วยที่ส่งเสริมมาตลอดเรื่องภูมิศาสตร์ แล้วก็ทีมงานน้องๆ ท่าน รวมทั้งอาจารย์ในภาควิชาภูมิศาสตร์นะคะ ที่ทำให้ วัตถุประสงค์ของมูลนิธิรวมทั้งเป้าหมายของการจัดตั้ง สาขาวิชาภูมิศาสตร์ เพื่อส่งนักเรียนออกไปแข่งขันระดับนานาชาติ เพราะฉะนั้นเราถือว่าการดำเนินงานที่ผ่านมาประมาณเกือบ10 ปีนะคะ ตั้งแต่ 2515 ที่เราเริ่ม ที่ท่านอาจารย์เย็นใจสมวิเชียรเนี่ยท่านตั้งกรรมการดำเนินการกรรมการเขียนตำรา แล้วก็อบรมครูทางสพฐก็จัดการอบรมครู แล้วก็อบรมนักเรียนต่อมาทีมงานทั้งหมดทีมงานเขียนหนังสือนะคะที่มี3เล่มด้วยกันภูมิศาสตร์กายภาพภูมิศาสตร์มนุษย์ และก็ภูมิศาสตร์เทคนิคเนี่ยก็ได้อบรมทั้งครูทั้งนักเรียนใน3ปีแรก จากนั้นสพฐก็รับหน้าที่ช่วยเยอะมากเลยที่กระจายออกเป็น15ศูนย์ทั่วประเทศ ก็นับว่าเราประสบความสำเร็จนะคะ จากเริ่มต้นจนกระทั่งปัจจุบันนี้ประมาณ9ปีถึง10ปี เราก็ส่งนักเรียนไปทุกปี ปีละ4คน ทุกครั้งที่จัดเราก็ได้เหรียญมา นักเรียนก็ได้แสดงศักยภาพ แล้วก็ได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราก็ยังได้รับการสนับสนุนจากท่าน อาจารย์เย็นใจสมวิเชียรท่านให้คำแนะนำที่ดีมากกับทีมงานเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ จริงๆแล้วไม่ค่อยรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าท่านก็แนะนำด้วยความเมตตากรุณา แล้วก็สั่งสอนบอกให้เราผิดถูกยังไงก็แก้ให้เราตลอดนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เรียนทุกท่านว่าก็เป็นความภาคภูมิใจของสาขาวิชาภูมิศาสตร์ ที่เราได้มายืนตรงนี้ของสอวนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ท่านต่อไปดรวิเลิศนะคะในบทบาทของเรื่องความพร้อมค่ะค่ะอาจารย์คะความพร้อมของทางจุฬานะคะในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับบทบาทของมหาวิทยาลัยในปัจจุบันคงจะไม่ใช่เป็นพื้นที่สำหรับการศึกษานะครับที่เป็นเรื่องของปริญญาแต่เพียงเดียว แต่วันนี้นะครับบทบาทที่สำคัญในการพัฒนา มหาวิทยาลัยคือการส่งเสริมนะครับให้เยาวชนคนไทยมีคุณภาพ และที่สำคัญมากกว่านั้นคือพัฒนามีคุณภาพเทียบกับนะครับระดับนานาชาติ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับภาควิชาภูมิศาสตร์นะครับคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ตอกย้ำนะครับในวิสัยทัศน์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และวันนี้นะครับนะภูมิศาสตร์โอลิมปิกโอลิมปิกไม่ได้แปลว่าการแข่งขันในเรื่องกีฬาแต่เพียงเดียว แต่เป็นการนะครับรวมทั้ง ทุกๆประเทศนะครับเข้าด้วยกัน และวันนี้ถนนทุกสายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทางภูมิศาสตร์ มุ่งสู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นั่นคือเราเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับที่ตอบรับนะครับเรื่องของการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของเยาวชนทั่วโลกมาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ความสำคัญของภูมิศาสตร์โอลิมปิกที่จัดครั้งนี้นะครับแม้ว่าจะจัดเป็นครั้งที่ 21 แต่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะเป็นเจ้าภาพประกาศนะครับศักยานุภาพให้เห็นว่าประเทศไทยเราก็มีความรู้ความสามารถนะครับทางด้านภูมิศาสตร์ และนักเรียนเยาวชนของเราเนี่ยครับที่เข้าร่วมการแข่งขันก็คงจะเป็นตัวแทนนะครับที่แสดงถึงการเรียนการสอนในประเทศไทยทางด้านภูมิศาสตร์ ในการแข่งขันร่วมกับภูมิศาสตร์โอลิมปิกได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้อนรับสถานที่แล้วก็การจัดนะครับนะทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มจนทั้งจบนะครับผมเชื่อว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมีความสามารถศักยภาพเต็มที่และวันนี้นะครับการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกจะเป็นเครื่องแสดงเห็นถึงว่าการเรียนการสอนของเราในประเทศไทยนะครับมีคุณภาพนะครับแล้วก็สามารถสู้กับนะครับนานาอารยประเทศได้ และวันนี้คือการเรียนรูปแบบใหม่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ตอบรับนะครับทุกๆด้าน และนี่คือถนนทุกสายจะมุ่งสู่การเรียนการสอนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอเป็นตัวแทนประเทศไทยในครั้งนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ท่านต่อไปนะคะอาจารย์ดรสุรเดชค่ะ ค่ะขอเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับความพร้อมของคณะอักษรศาสตร์และบทบาทในการสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
ครับก็คณะอักษรศาสตร์นะครับก็เป็น หนึ่งใน 4 คณะที่ก่อตั้งมาพร้อมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วในปีนี้เองเราก็ฉลองครบรอบ 108 ปีพร้อมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นปีที่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ทรงมีพระชนมายุนะครับ70 พรรษาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะได้มีการจัดการแข่งขันนะครับโอลิมปิกทางวิชาการด้านของสาขาวิชาภูมิศาสตร์นะครับในระดับนานาชาตินะครับซึ่งก็เป็นการดำเนินตามพระราชดำรินะครับของกรมสมเด็จท่านด้วยนะครับคณะอักษรศาสตร์เองนะครับเราก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและเราก็มีวิสัยทัศน์และพันธกิจนะครับในการที่จะพัฒนานะครับความเป็นเลิศทางวิชาการทางสายมนุษยศาสตร์แล้วก็สายที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วนอกจากที่จะสร้างความเป็นเลิศแล้วเราก็อยากจะสร้างความเป็นผู้นำนะครับให้กับทาง นักวิชาการในสายต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันนะครับโอลิมปิกนะฮะทางวิชาการนะครับมองในแง่หนึ่งก็จะมีผลกระทบที่มีนัยยะสำคัญนะครับนั่นก็คือว่าการเป็นการยกระดับนะครับวิชาการทางด้านภูมิศาสตร์ไทยนะครับให้เทียบเท่านะฮะแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับวงวิชาการในระดับนานาชาตินะครับแล้วก็เป็นการแสดงถึง ศักยภาพนะครับของประเทศไทยนะครับเช่นเดียวกันในการที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติที่สำคัญครั้งนี้นะครับคณะอักษรศาสตร์ก็สนับสนุนเต็มที่นะครับเนื่องจากภาควิชาภูมิศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในภาควิชาที่สำคัญนะครับจากจำนวนทั้งหมด 11 ภาควิชาของคณะอักษรศาสตร์แล้วก็มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานนะครับและที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่การจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรกเราเคยจัดการแข่งขันโอลิมปิกนะฮะทางวิชาการทางภูมิศาสตร์เนี่ยในระดับชาติมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญแต่แน่นอนนะครับเราก็จะมุ่งมั่นนะครับสนับสนุนการจัดงานนี้ให้เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปนะคะ อาจารย์ดรชนิตาค่ะ เกี่ยวกับรายละเอียดของการจัดแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ให้อาจารย์กล่าวถึงรายละเอียด
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะจะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 1 สิงหาคมนะคะ2568นะคะโดยที่เราจะมีการจัดสอบนะคะทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะคือการสอบข้อเขียนนะคะรวมถึงการจัดสอบในภาคสนามและการสอบแบบมัลติมีเดียค่ะเมื่อการสอบแล้วเสร็จนะคะในแต่ละครั้งก็จะมีกิจกรรมอื่นร่วมด้วยนะคะเช่นกิจกรรม Cultural Night นะคะซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะวัฒนธรรมระหว่างประเทศกันนะคะหรือว่าการนำเสนอโปสเตอร์นะคะซึ่งแต่ละประเทศเด็กๆก็จะเตรียมโปสเตอร์มาเพื่อนำเสนอธีมงานของแต่ละประเทศที่เตรียมไว้นะคะรวมถึงเราจะพาเด็กๆเนี่ยไปทัศนศึกษานะคะเพื่อได้รู้จักกับพื้นที่ประเทศไทยนะคะในหลายๆรูปแบบนะคะและสุดท้ายนะคะเมื่อการแข่งขันแล้วเสร็จนะคะเรามีกิจกรรมเรียกว่าเป็น post trip นะคะก็คือเป็นทริปท่องเที่ยวนะคะที่ทางผู้เข้าแข่งขันหรือว่าทางอาจารย์ผู้ควบคุมทีมเนี่ยสามารถเลือกจะไปสำรวจประเทศไทยได้ไม่ว่าจะเป็นทางไปดูพื้นที่อุทยานธรณีโคราชนะคะหรือว่าไปดูอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะหรือว่า ไปเข้าร่วมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ที่จังหวัดน่านนะคะก็จะเป็นโอกาสที่ได้เผยแพร่นะคะวัฒนธรรมหรือว่าทรัพยากรอันดีของประเทศไทยออกไปต่อไปค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะ อาจารย์ดรเกตทิพย์นะคะ เกี่ยวกับสพทค่ะ
ค่ะในส่วนของสพทนะคะต้องนำเรียนว่าประโยชน์สูงสุดอยู่ที่นักเรียน แล้วก็นักเรียนได้มีเวทีได้มีโอกาสในการที่จะเข้าสู่ระบบของนานาชาติ และรวมทั้งคุณครูด้วยนะคะ จากที่เรามีหลักสูตรของโอลิมปิกนะคะที่เป็นภูมิศาสตร์ สิ่งหนึ่งเลยคือศูนย์โรงเรียน คุณครูได้รับโอกาสในการที่เป็นศูนย์ในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในการอบรมต่างๆ คุณครู 2,000 กว่าคน เป็นผลทำให้ได้รับความรู้ที่พร้อมที่ถือว่าทัดเทียมกับนานาชาติได้ สิ่งที่คุณครูได้รับความรู้ตรงจุดนี้เนี่ยค่ะ เด็กที่เฉพาะเข้ามาในสอวนหรือในค่ายต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะที่ถูกได้รับการคัดเลือก แต่เด็กนักเรียนที่คนทุกคนที่อยู่กับคุณครูที่ได้รับการอบรม ได้รับการถ่ายทอดที่ได้เข้าสู่การอบรมในเรื่องของหลักสูตรนี้ เด็กอื่นๆสามารถได้รับองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ตรงกับทัดเทียมกับนานาชาติได้ เพราะฉะนั้นเราถือว่าไม่ใช่เฉพาะเด็กที่เป็นครีม แต่เด็กทุกคนที่คุณครูคนนี้สอน เขาได้มีโอกาสในการที่ดำเนินการ แล้วก็ที่สำคัญคือศูนย์โรงเรียนจะมีความพร้อมที่จะทำให้ทรัพยากรที่ถูกใช้ร่วมกันของนักเรียนคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่เฉพาะครีม แต่ว่าเด็กทุกคนเลยมีโอกาสได้รับตรงจุดนี้ และสิ่งที่สำคัญคือความแรงบันดาลใจที่ทำให้การยกระดับมาตรฐานคุณภาพการศึกษาได้เกิดขึ้นอย่างทั่วถึง และโอกาสที่ทางสพฐเองได้รับในจากมูลนิธิสอวน ตั้งแต่ปี 58 จนถึงปัจจุบัน สิ่งที่เราพบเลยคือเชิงประจักษ์คือการพัฒนาคุณภาพที่ก้าวกระโดด รวมทั้งของคุณครูด้วย แล้วก็ของนักเรียนที่เห็นชัดเจนมาก ก็ความพร้อมตรงจุดนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆส่วนที่เกี่ยวข้อง ยิ่งถ้ามีการจัดที่นี่ การสร้างเวที การได้มีเครือข่ายที่เข้มแข็ง รวมทั้งประสบการณ์ที่นักเรียนได้รับ และคุณครูก็ได้รับด้วยเนี่ยค่ะ เป็นประโยชน์สูงสุดที่จะทำให้เกิดการพัฒนาต่อไปในอนาคตอย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทางนักข่าวมีอยากสัมภาษณ์ประเด็นไหนเพิ่มเติมไหมคะ
แล้วสู้ได้ไหมเด็กของเราแข่งแล้ว
คำถามเกี่ยวกับ
ด้านภูมิ
เด็กไทยจะแข่งกับชาวเด็กต่างชาติคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะอันนี้ไม่แน่ใจค่ะ
นานาชาติ ทักษะเด็กไทย
ท่านอาจารย์ผ่องศรีนะคะ
ก็ ที่เราส่งแข่งขันมาประมาณเกือบ10 ปีนะคะ เราได้เหรียญทุกปี มีอยู่2 ครั้งเท่านั้นที่มี2 คนที่ไม่เหรียญเพราะว่าป่วยจริงๆค่ะเป็นไข้จริงๆเลยแล้ว2 คนนั้นก็คือก็ได้ เข้าเรียนต่อที่แพทย์แล้วนะคะและหลายคนที่ได้เหรียญมา4 คนก็ไปเรียนหมอเรียนอะไรต่อได้เพราะเป็นเชิงสาขาภูมิศาสตร์ที่ท่านอาจารย์จรัสว่าภูมิศาสตร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในวิทยาศาสตร์ซึ่งเด็กพวกนี้ก็จะนำความรู้จากภูมิศาสตร์ไปเสริมวิชาที่เรียนเพราะฉะนั้นเชื่อว่า ตั้งแต่การอบรมของเราการใช้ตำราของเราคณาจารย์ของเราที่ภาคภูมิศาสตร์รวมทั้งจากมหาวิทยาลัยต่างๆที่ท่านอาจารย์ใจได้เชิญมาเป็นกรรมการเนี่ยก็ได้ประสาทความรู้ให้กับเด็กพวกนี้เพียงพอเพราะคณาจารย์ทุกท่านเนี่ย ก็ได้ศึกษาวิธีการที่ อย่างน้อยก็ข้อสอบนะคะที่เขา จัดทำมาเป็นเวลา10 ปีของนานาชาติเนี่ยในแนวไหนเพราะแน่นอนถ้าเราไม่รู้ข้อสอบแนวข้อสอบเขาเนี่ยเด็กเราสู้ไม่ได้แต่เมื่อคณาจารย์เต็มใจพร้อมแล้วก็ตั้งใจที่จะอบรมให้ประสาทความรู้ตั้งแต่คณาจารย์ที่สพฐจัดมาแล้วคณาจารย์นั้นก็ไปอบรมต่อหรือจะเป็นนักเรียนโดยตรงที่มีรอบหนึ่งที่เราอบรมนักเรียนรอบสุดท้ายปัจจุบันนะคะก็ได้รับความรู้เต็มที่เพื่อที่จะ แข่งขันกับนานาชาติได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น ปีไหนๆก็ตามในฐานะประธานกรรมการประธานสาขาวิชาภูมิศาสตร์คิดว่าเด็กเรามีความพร้อมเพราะว่า แล้วอยากที่จะเพิ่มขึ้นปีแต่ละปีเนี่ยมีนักเรียนที่อยากจะเข้ามาร่วมในสาขาวิชาภูมิศาสตร์นี่มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันตามที่ท่านหมอจรัสว่าภูมิศาสตร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทุกๆสาขาที่เป็นศาสตร์ทางพื้นที่เนี่ยก็เลยทำให้เด็กเนี่ยสนใจมากขึ้นและเห็นแนวโน้มที่ว่า อาจจะก้าวไกลไปใน นานาชาติเนี่ยได้มากขึ้นก็ทำให้คิดว่าเด็กเองก็พัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็คณาจารย์ก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือตรงนี้เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าเด็กของเราจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกๆปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ พินิติช่วยเล่าเรื่อง 25 ปีผลสัมฤทธิ์ของเด็กไทย มันชัดเจน ท่านเลขาธิการมูลนิธิครับ
ท่านอาจารย์พินิตินะคะ
อ๋อครับผมพินิติรัตนานุกูลนะครับเป็นเลขาธิการมูลนิธิสวน ก็นับตั้งแต่มูลนิธิสวนได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียนนะครับ ก็เป็นการพิสูจน์ได้ว่านักเรียนไทยเนี่ยถ้าได้รับการพัฒนา แล้วก็ได้รับโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยเด็กไทยไม่แพ้เด็กต่างชาติอย่างที่หลายท่านทราบมาแล้วนะครับ เด็กไทยไม่ว่าจะอยู่ในเวทีวิชาการไหน ก็ ต้องเรียนว่าเราสู้เขาได้นะครับนั่นก็เป็นบทบาทของทางมูลนิธิที่ผ่านมา แต่สิ่งสำคัญนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือว่าการที่มูลนิธิเนี่ยได้มีความร่วมมือกับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการจัดตั้งโรงเรียน เราเรียกว่าโรงเรียนค่ายหนึ่งสวนเนี่ยนะครับที่พัฒนาคุณครูไปช่วยพัฒนาเด็กเนี่ย เราจะพบว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเด็กจากโรงเรียนในภูมิภาคต่างๆที่ห่างไกลเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสอบเข้ามาเป็นตัวแทนของประเทศไทยได้นะครับอาจจะยังมีไม่เยอะแต่ว่าก็มีโอกาสแล้วก็ผมเชื่อแน่ว่าในการทำงานตรงนี้เนี่ย จะช่วยสร้างคุณภาพการศึกษาของเด็กไทยนะครับของ ให้มีโอกาสที่จะพัฒนาได้ทัดเทียมกับเวทีนานาชาติอันนี้ก็คือความสำเร็จใน การทำงานของมูลนิธิในระยะเวลาที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ
ค่ะ ครบถ้วนนะคะ ผ่านการ อ่ะมี
เดี๋ยวขอเพิ่มนิดได้ไหม ขอเพิ่มนิดหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ทุกคนไม่เคยรู้ว่าโอลิมปิกเนี่ยหรือโอลิมเปียดเนี่ยเขาแข่งกันไป เพื่ออะไรกันนะ ก็อยากจะบอกนิดเดียวว่าการแข่งขันโอลิมเปียดที่เราจัดมา ตลอดเนี่ย การที่เรากระเสือกกระสนเข้าไปร่วมกับเขาด้วยนะทั้งที่ตอนแรก เราไม่ติดแม้แต่ อะไร เหรียญทองแดงนะ เราก็ยังสู้อยู่ จนกระทั่งเราสามารถไล่กวดเขาทันนะ การแข่งขันโอลิมเปียกนี่ไม่ใช่การแข่งสำหรับเด็กกับเด็กแล้ว ไม่ใช่เด็กกับเด็กแข่งกันไม่ใช่เอาเด็กที่มีความรู้ความสามารถแต่ละประเทศมาแข่งกัน แต่มันเป็นการแข่งขันระหว่างครูกับครูด้วย นะเพราะฉะนั้นครูเองที่เราส่งเป็นหัวหน้าทีมไปแข่งเนี่ยต้องมีความรู้ความสามารถที่จะไปต่อรอง ต่อสู้กับเขาได้ เพราะนั้นมันไม่ได้แข่งเฉพาะเด็กกับเด็กนะมันเป็นการแข่งระหว่างครูกับครูด้วย ทั้งผู้ใหญ่ด้วย และการที่เราเลือก สถานศึกษาแห่งไหนเป็นที่แข่งขันก็เพราะเราต้องการโชว์ให้เขาเห็นศักยภาพของ อย่างจุฬาเงี้ยเราต้องการให้เขาเห็นมาเห็นแล้วตื่นเต้น อะไรเงี้ย คือมันเป็นการโชว์ทุกอย่างหมดของเรา นะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนทราบด้วยเพราะว่าโอลิมปิกเนี่ย ไม่ค่อยมีข่าว นะก็ไม่ค่อยทำข่าวกันซึ่งความจริงสำคัญมากเพราะเป็นการแข่งระหว่างเด็กกับเด็กเด็กเก่งกับเด็กเก่งหัวกระเด็นของแต่ละประเทศมาแข่งกัน ไม่เท่านั้นนะครูกับครูก็ต้องแข่งกันด้วย ถ้าครูไม่มีความสามารถ ก็จะถูกเข้าลุกดาว ทันที ประเทศต่างๆก็จะ มองครูในทางที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการแข่งกันทุกอย่างอะ แม้แต่สถานที่สอบเราก็ต้องเลือก เป็นสถานที่ที่เขามาเห็นปั๊บประทับใจ นะ แล้วก็ข่มกันในทีอะว่างั้นก็แล้วกันนะ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะเมื่อกี้คำถามสุดท้ายขอคำถามค่ะ คำถาม
อ่า คือ เท่าที่ลองได้ search ในOfficial Page ของ IGO นะครับผมปี 2025 นะครับก็คือได้เขียนไว้ว่าในปีนี้ครับธีมงานของเราจะเป็นธีม Unity in Diversity ใช่ไหมครับก็เลยอยากจะขอสอบถามให้อธิบายตัวธีมงานตัวนี้เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับว่า Unity in Diversity เนี่ยครับมันสื่อถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกี่ยวกับธีมงานค่ะ
คือธีมนี้นะคะทาง IGO ใหญ่เขาเป็นคนตั้งมา เพราะฉะนั้นเราต้องรับธีมนี้แล้วทำให้ได้ตามที่เขา กำหนดขึ้นมา ซึ่งเราเข้าใจว่าเขาคงหมายความว่า เป็นการรวมความหลากหลายของเยาวชนทั่วโลก ผิวดำผิวขาวภาษาต่างๆ ความคิดต่างๆ รวมทั้ง อายุ 16-19 ก็แล้วแต่นะคะ เข้ามารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งจริงๆเวทีนี้มันไม่ใช่การแข่งขันเฉพาะวิชาการอย่างเดียว แต่เป็นการรวม ความคิด ความสามัคคี การ เรียกว่า มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในอนาคตด้วย ไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะต้องมาทำงานด้วยกันหรือเปล่าเชิงภูมิศาสตร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเป้าหมายของ IGO ใหญ่เขาว่า ถึงแม้จะเป็นประเทศที่ หลากหลายทางด้านการเมือง เขาก็อยากให้มารวมกันอย่างน้อยเอาเยาวชนเนี่ยค่ะที่ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ยเข้ามารวมกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คิดว่าเป็นเป้าหมายของ IGO ใหญ่ แล้วเราก็พยายามจะทำให้ตามวัตถุประสงค์ของเขาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีคำถาม ครบถ้วนนะคะ ค่ะ ขออนุญาตเก็บ